ว่ายังไงเอ่ย สวัสดีค่ะ อยู่กับ EP 2 ในแมป SCP นั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็น EP 2 นะคะ จะมี EP 3 ต่ออยู่ค่ะ EP 2 นะคะ จะไปหา SCP ต่างๆนะคะ แล้วเรานะคะถอดชุดออกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใส่เป็นชุดอันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าก็ใส่อยู่นี่อยู่แล้วนะคะ มาตะลุยหลุมลับSCP EP 2 แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ยิงมันก่อน ก่อนมันเจ็บ ยิงเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ไปหาตัวอื่นก่อนนะคะ เพราะตัวพวกนั้นเรารู้หมดแล้ว เจ้าอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่ไปดีกว่าค่ะ อันนี้เราเข้าไป EP 3 นะ พอยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยตัวอะไรอะ มันใช่ตัวอะไรอะ เฮ้ย ทำไมผอมจัง เดี๋ยวเข้าไป EP 3 ค่ะ อันนี้เดี๋ยวไป EP 3 นะ EP 2 กับ EP 3 จะลงพร้อมกันนะคะ เข้าไปดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วมันอยู่ไหน โอ้อยู่นี่น่ารักมาก โอเคค่ะ ตัวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไปตัวที่โหดก่อน อันนี้ตัวอะไรอะ บ้าน โอเคค่ะ มันรอเราเลย นี่เร็ว เราจะยิงแล้วนะคะ แบบจัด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  แล้วก็ยิงมันเลยค่ะ เฮ้ย ขออภัยที่ร้องเลยนะคะ เมื่อกี้แบบกลัวนิดนึงนะคะ ยิงยิงยิง อุ้ยแป๊บนึง กลัว น้องกลัว น้องกลัวค่ะ น้องไม่เคยไปประชิด SCP อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แค่เพื่อน เพื่อนมันพิมพ์มาแกล้งเฉยๆ โอ้ เสียงอะไรเอ่ย ไม่ต้องไปสนใจนะคะ สนใจหน้าจอนะคะ เราจะเลิกพูดคำว่าดิฉันนะคะ เพราะว่าเป็นไรไม่รู้ค่ะ ขี้เกียจพูดแล้วค่ะ เราจะพูดตัวของเราว่าฉันนะคะ หรือจะพูดอย่างอื่นบ้างก็ได้ ตัวนี้นะคะก็ยิงก่อน ยิงมันยิงมัน เอ้ยจะตาย ติดบันไดค่ะ มันติดบันไดละ ยิงยิงยิง ยิงอู้อะตายแล้วค่ะ ตัวแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบ ยังไม่เสร็จเสร็จแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้มันกำลังจะเกิดหรือเปล่า มันเกิดยัง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ดูหน้านะ ช่วยด้วยใครลากมาหาเราวะทุกคน ใครลากมาปุ๊บลากไปหาคนนี้เลย ไม่อยาก อันนั้น เอาขึ้นมาดีกว่าค่ะ เดี๋ยว เราจะไปสำรวจตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะ เอ้ยใครมองหน้ามันนะยังไม่ได้มองนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะคะ ไอ้ตรงนี้คือ หน้ากากอีกาแล้วมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นแล้วก็ปิดประตูแล้วค่ะแกล้งเพื่อนนะคะ ไอ้ตัวบ้านนั้นมันเกิดสปอนแล้วนี่ สปอนแล้ว มาดูกันนะคะว่าอันนี้มันคืออะไร อ้าว ก็ไม่มีอะไร อันนี้เพื่อนนะคะไม่ต้องไปสนใจนะคะ แค่เพื่อน ก็ปล่อยไว้นะคะไม่ต้องไปสนใจขนาดนั้นนะคะ เพื่อนมันมาแกล้งนะคะ เอ้ยหน้านี้น่าสนใจนะคะ ตอนนั้น EP แรกนะทุกคนจำได้ไหมเพื่อนมันไปใส่นะคะแล้วมันตายนะคะไม่ใช่ตายสิมันตุยเย่นะคะเดี๋ยวเราลองมาใส่กันเลยดีกว่า เอื้อ เอื้อ เจ็บ เจ็บเอื้อเอื้อ เอื้อเลือดเลือดเลือดค่ะ เอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อก็จะตายแล้วเอื้อ โอเคนะคะเป็นตามที่คิดนะคะว่าตุยนะคะ เมื่อกี้ต้องแบบ action นิดนึงนะคะ ลืมเสื้อ เมื่อกี้ต้องแบบมี reaction นิดนึงนะคะ ก็ ต้องมี reaction นิดนึงนะคะเพราะว่า มันต้องทำมันแบบเจ็บมากเลยนะคะ ไอคนนี้ใส่อีโอ้ขออภัยด้วยนะคะ อุ๊ยน่ารักจัง แต่ไม่กล้าไปหรอก มีตัวไหนบ้างนอกจากไอตัวนี้ที่น่ากลัวแล้วไอตัวนี้เข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยอ้าว คน ใครเคยเล่นนะคะ ทุกคนจะรู้เลยนะคะตอนแรกมันมาเกิดอยู่ตรงนี้นะคะเราจะมาเกิดตรงนี้ แล้วเราแบบจะมีทางขึ้นไปตรงนี้นะคะมีร้านไอติมเยอะแยะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนที่แล้วเว้ยทุกคนทำแบบ อันนี้ไม่มี เนี่ย มันไม่เกิดตรงนี้นะคะมันไปเกิดตรงไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้ reaction นะคะ ที่แบบเอื้อเอื้อโอเคค่ะแล้วใครเปิดประตูเนี่ยเดี๋ยวมันออกมาเลยนั้นเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงเราเป็นแบบไหนเอ่ย เดี๋ยวจะไปตามล่า SCP Siren Head ไม่กล้าไปเดี๋ยวไป EP 3แล้วกัน เพราะว่า มัน กล้ากลัวกลัวยังไงไม่รู้ ตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นอ๋อตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวยักษ์ยักษ์เนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ ยิงมันก่อน เอาตายแล้ว ตายแล้วสัก spawn ยัง โอเค spawn เรียบร้อยแล้วค่ะปิดไว้ เราจะไปฆ่าเจ้า เจ้าคนนี้ เจ้าตัวนี้นะ มา มาหาฆ่าเลย ยิงมันนะคะยิง ยิงยิงยิง ต้องให้โดนนะ ไม่โดนไม่ได้ มันจะตาย มันจะไม่ตาย มันจะไม่ตายแล้วค่ะ มันไม่โดนไม่ได้แต่ขาดมันจะไม่ตาย โอ้ยตายตายตาย เราจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย มันบั๊กทุกคน มันบั๊ก เมื่อกี้เราได้พูดไหม เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงเราพูดไหมหรือว่าเราเงียบไปเลย แล้วตอนอีตัวนี้มันมาฆ่าเราละ ฆ่าตัวนี้ตายก่อน ไป ไม่ได้ฆ่า นั่งก่อนนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ ขอหายใจก่อน ไม่ได้พูดแล้วหายใจ เฮ้ย มันจะมาฆ่าเราเหรอ ใช่ไหม โอเค ปิดไว้ดีกว่าเราว่าไม่น่าปลอดภัยนะคะ ตอนนี้เราอัดไปกี่รอบแล้วเอ้ยเอ้ยไปดีกว่า ขังไว้ ขังไว้ อุ้ยอุ้ยมันเล็งเราแล้ว มันเล็งเราแล้ว ขึ้นดีกว่า ขึ้นดีกว่า ไม่น่าปลอดภัย เดี๋ยวใส่ชุดนี้ก่อน เราว่าไม่น่าปลอดภัยเนอะ เดี๋ยวเรามาเป็นคนพูดตัวนี้ดีกว่า วันนี้ก็คุณต้องการอะไรเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่คนพูด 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 <laughs> แล้วว่ามันเลงเรานะคะทุกคนนะ ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน ไม่ได้เลงแล้ว ไปแล้ว ตายแล้วยัง เราว่าเราสามารถแอบอยู่ในนี้ก็ได้นะ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปแอบที่อื่นนะ มันไม่เห็นเราหรอก แต่ว่าถ้าเราแบบ มันสามารถเห็นเราได้นะ ตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้ เราจะไปที่ถนนที่มันเป็นไหนถนนนะคะ ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ เปิดสิ มันคืออะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามันเล็งใคร มันเล็งใคร มันเล็งใคร อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ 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 เอ้ย เฮ้ย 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 อะไร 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 ทำไมต้องให้เล็งด้วยอะไร มันจะมีตัวอะไรเหรอ ทุกคนเคยสังเกตอะ มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าอะ มันเป็นถนนเลยเอานะถนนออกจากหลุมลับ SCP ที่ใหญ่ตัว เออใหญ่ตัว เมื่อกี้ลิ้นพันนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยด้วยแล้วกัน จะขังเพื่อนทุกห้องเลยที่เพื่อนเข้าไปนะคะ ตอนนี้มันเล็งใครอะไม่ได้เล็งเราใช่ไหมอะเราไม่ได้มองมันนะ อู้ทำไมมีเยอะจังวะ เราว่าเราไม่น่าปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นก่อนนะ อย่ามองสายตาแบบนั้นสิ กลัวเหมือนกันนะ เล็งใคร มันเล็งใครวะทุกคนมันเล็งใคร อู้อะไรขึ้นมานี่ รู้สึกว่าจะรู้สึกว่าเกินแล้วนะคะ ก็ โอ้ยไม่ต้องโทรมาค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตตัดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ